สวัสดีแฟนลูกหนังทุกท่านครับ พบกับพ่ออุ้ม Football Life ครับ ทัศนะบ้านๆด้านกีฬาฟุตบอลนะครับอ่ะก็ฝากเอาไว้ด้วยนะครับ ทั้ง สอง ช่องทางนะครับ ทั้งทางช่อง YouTube เป็นหลัก แล้วก็ทางเพจ Facebook พ่ออุ้ม Football Life เช่นเดียวกัน ว่างๆ บางทีเราก็เป็นไลฟ์พูดคุยกันในทางเพจนะครับ ก็ฝากไปด้วย ส่วนคลิปนี้นะครับ เมื่อคืนนี้แอดมินต้องมาแจ้งก่อน เตรียมความพร้อมทุกสิ่งทุกอย่างแล้วนะครับ กับการ ตื่นมาบรรยาย พากย์เสียงนะครับ ฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบ แปด ทีมเลกแรกนะครับ ระหว่างเบนฟิก้ากับลิเวอร์พูลทีมรักของแอดมินเอง ช่างดูดีเหลือเกิน แต่บังเอิญว่าเมื่อวานเนี่ยนะครับ มีปัญหา ปวดตั้งแต่ใต้คอลงไปนะครับสะบักหลังเนี่ยลาวลงไปถึงกลางหลังเลยกระดูกสันหลัง ก็ คิดว่าน่าจะมาจากหลายสาเหตุนะครับ วันก่อนก็ออกกำลังกายด้วย ซิทอัพแบบไม่ได้วอร์มแบบไม่ได้ warm up นะครับ แล้วก็ เอ่ออาจจะ เปลี่ยนแพมเพิร์สนะครับ เช็ดตัวยกคุณแม่บ้างนะครับ ก็เลยอาจจะมีปัญหาสะสมนะครับ ก็เลย เออเอี้ยวตัวคอแข็งอย่างเงี้ย คอแข็งอย่างเงี้ยนะครับ มันก็เลย กินยานอนพักผ่อนสรุปไม่ตื่นนะครับ ตื่นมาอีกทีนึงเกือบสว่างหกโมงกว่าละก็มาเช็คสกอร์ ทีแรกในช่วงก่อนที่ผมจะตื่น ผมฝันว่าลิเวอร์พูลแพ้ สามศูนย์ ด้วยนะ <laughs> ในฝันนี่แบบ ในฝันเนี่ยคือฝันว่า ตัวเองไม่ได้พากย์บอลแล้วลุกมาเช็คสกอร์แพ้ สามศูนย์ ก็เลยโอ้อะไรวะเกิดอะไรขึ้นว่าตายแล้วกูจะมาทำคลิปยังไงวะเนี่ยโอ้โหบรรดากองแช่งทั้งหลายคนที่เหม็นขี้หน้าเราหมั่นไส้เรา คงจะเข้ามาคอมเมนต์ด่ากันกรวนกราวแน่นอนแต่พอตื่นขึ้นมาจริงๆมาดูจริงๆอ้าวลิเวอร์พูลชนะ สามหนึ่ง ครับก็เป็นสกอร์ที่ผม ไม่ได้ไม่ได้เหนือคาดแล้วก็ไม่ได้ไม่ได้คาดหวังเอาเป็นว่ามันดีกว่าที่คิดนะครับเพราะว่าฟันธงไปเนี่ยให้ลิเวอร์พูลชนะ สองหนึ่ง แล้วก็คิดว่าถ้าลิเวอร์พูลจะชนะแบบคลีนชีทก็ควรจะเป็น หนึ่งศูนย์ สองศูนย์ อะไรประมาณนี้แต่พอจบ สามหนึ่ง เนี่ยก็โอเคจริงๆมันก็มีช่วงที่ลิเวอร์พูลนำนำ สองศูนย์ แล้วโดนตีไข่แตกต้นครึ่งหลังเป็น หนึ่งสอง ใช่ไหมครับเออก็ก็เป็นสกอร์ที่อยู่ในเกณฑ์ที่คาดคาดการเอาไว้นะครับ ส่วนอีกคู่นึงเนี่ย ก็เป็นแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับที่เฉือนเอาชนะแอตเลติโกมาดริดไปแบบ หนึ่งเอ่อคือหนึ่งประตูต่อศูนย์ของแมนซิที่ได้เนี่ยจากเควินเดอบรอยน์นะครับในช่วงนาทีที่เจ็ดสิบ มันเป็นช่วงเวลาที่ต้องบอกว่า แอตมาดริดมาตามสไตล์ของตัวเองนะครับคือไม่คิดจะบุกอะไรมากมายหรอกตั้งรับตั้งรับแล้วก็รับอย่างเดียว เกมนี้มีเดือดมีการปะทะกันทั้งนักเตะทั้งผู้จัดการทีมเหมือนเหมือนเหมือนเดิมเหมือนสมัยที่ แอตมาดริดเจอลิเวอร์พูลนั่นแหละนะครับแท็กติกเดิมๆแล้วท้ายที่สุดตลอดเก้าสิบนาทีรวมทดเจ็บเนี่ยก็ไม่ได้ยิงประตูเลยนะครับแอตเลติโกมาดริดไม่ได้มีโอกาสจบสกอร์เลย ซึ่งก็ต้องบอกว่าแมนซิตี้ก็สมควรที่จะเป็นฝ่ายชนะแต่ มันคือถ้าถามเป๊ปถามผู้เล่นแมนซิตี้ถามแฟนเรือใบเนี่ยก็คงคาดก็คงคิดว่า เสียดายที่ชนะลูกเดียวนะครับเสียดายที่ชนะลูกเดียวแล้วนัดที่สองเนี่ย รูปแบบการเล่นก็อาจจะไม่ได้แตกต่างกันแต่ว่าบรรยากาศ รวมถึงแท็กติกที่เดียโก้ซิเมโอเน่จะงัดออกมาใช้เนี่ย มันก็จะสร้างปัญหาให้กับแมนซิตี้ ผมเชื่อว่าจะสร้างปัญหาให้กับซิตี้มากกว่าเกมเมื่อคืนนี้ นะครับส่วนแอตมาดริดจะทำได้ดีเพียงพอที่จะพลิกเข้ารอบหรือเปล่าอันนั้นก็เป็นเรื่องของ ซิเมโอเน่กับลูกทีมของเขาที่จะไปวางแผนมาดวลกับซิตี้ในช่วง กลางสัปดาห์ถัดไปนะครับอืม แต่ก็เอาแหละ อย่างน้อยที่สุดผลการแข่งขันของซิตี้แอตมาดริดก็เป็นไปตามที่ผมคาดการณ์นะครับเมื่อวานนี้ผมก็ฟันธงให้ซิตี้ชนะ สองหนึ่ง แล้วก็วิเคราะห์ว่าสกอร์เนี่ยก็คล้ายๆกับคู่ลิเวอร์พูลคือถ้าซิตี้จะคลีนชีตก็คงจะคลีนชีตด้วยสกอร์ หนึ่งศูนย์ หรือ สองศูนย์ ก็สรุปจบ หนึ่งศูนย์ ก็ตามนั้น แล้วก็ต้องบอกเลยนะครับว่าเป็นสกอร์ที่ แฟนลิเวอร์พูลอาจจะแอบดีใจเล็กๆนะครับอันนี้ไม่ได้ปรามาสซิตี้นะคือคิดว่า เป๊ปเองผู้เล่นของซิตี้เองรวมถึงแฟนเรือใบเองเนี่ยก็คาดหวังว่าอยากจะได้ถ้วยแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกอยู่แล้วนะครับอาจจะมีความภาวะพวังกับสกอร์แค่ลูกเดียวซึ่ง ตามสไตล์ตามตำรับของซิตี้มันไม่มีทางหรอกครับที่เกมนัดที่สอง จะไปเล่นเพื่อเสมอแล้วเข้ารอบ มันก็ต้องไปแบบเต็มถังเพื่อที่จะหวังไปกำราบ เจ้า หมีจอมตุกติก <laughs> ผมใช้คำพูดนี้ดีไหม <laughs> ผมใช้คำพูดนี้แทนนิยามของคำของแอตมาดริดได้ไหมเออเจ้าหมีเจ้าหมีควายจอมตุกติกอะไรประมาณเนี้ยเออนะครับนั่นแหละ เออมันก็เลยเป็นสกอร์ที่ความห่างแค่ลูกเดียวนะครับแล้วผมเชื่อว่าวันอาทิตย์ที่สิบเมษายนเนี่ยซิตี้ก็คงจะต้อง เอ่อมีอาการที่นะนิดๆหน่อยๆแต่ภาษากายของผู้เล่นซิตี้จะแตกต่างกับเกมเบอร์ลี่นะครับเกมกับเบอร์ลี่เนี่ยยิงได้ก็ยิ้มดีใจกันแต่สีหน้าแสดงออกที่ผมสังเกตเห็นก็คือเหมือนชิลๆแล้วก็คิดว่าได้แน่ แต่เกมยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเนี่ยเมื่อคืนนี่มันคือซิตี้ครองบอลบุกหาโอกาสยิงได้ตลอดทั้งเกมอ่ะ แล้วสุดท้ายกว่าจะได้มันปาเข้าไปนาทีที่เจ็ดสิบคือสถานการณ์มันเริ่มเครียดเรื่อยๆมันมีโอกาสที่อาจจะจบลง ศูนย์ศูนย์ อะไรอย่างเงี้ย นะครับพอได้ประตูปลดล็อกจากเดอบรอยน์ก็เลยรู้สึกว่าเออ นักเตะทุกคนเข้ามาเฮดีใจแสดงพลังนะครับบ่งบอกได้ว่าซิตี้ ปรารถนา นะครับปรารถนาถ้วยบิ๊กเยียเนี้ยอย่างถึงที่สุด นะครับอ่ะพูดถึงซิตี้คร่าวๆประมาณนั้นส่วนลิเวอร์พูลนะครับมาไล่เรียงกันหน่อยเมื่อคืนนี้ต้องยอมรับอย่างที่บอกนะครับไม่ได้ดู ถ่ายทอดสดก็มานั่งดูไฮไลท์ตอนเช้าจาก ช่องลิขสิทธิ์ของเขานะครับก็ประมาณ เจ็ดแปด นาที สรุปเมื่อคืนนี้สามประตูของลิเวอร์พูลนะครับจากอิบราฮิมาโกนาเต้นะครับโขกลูกเตะมุม ทางด้านซ้ายของแอนดรูว์โรเบอร์สันเข้าไปนาทีที่สิบเจ็ดนะครับเรียกว่าโขกเสียบเสาแรก สวยงามลูกนี้โขกลงพื้นด้วยนะครับก็ต้อง เอ่อโทษเกมรับของเบนฟิก้าที่ปล่อยให้โกนาเต้ขึ้นโหม่งโล่งๆแบบนั้นนะครับ ก็เป็นแอสซิสต์ของรับโบไปนะครับลูกที่สองลิเวอร์พูลรอมานาทีที่สามสิบสี่ นะครับก็เป็นประตูของซาดิโอมาเน่นะครับที่ ยิง ได้แล้วก็เป็นลูก แอสซิสต์ของทางด้าน หลุยส์ดิอาซนะครับที่จ่ายให้อย่าง คือลูกลักษณะแบบนี้ผมก็ไม่ไม่แน่ใจนะว่าถ้าเกิดเป็น เป็นผู้เล่นคนอื่น นะครับ จะทำแบบที่หลุยส์ดิอาซทำหรือเปล่าคือบอลมันถูกครอสมาจากทางด้านขวา นะครับแล้วก็เป็นหลุยส์ดิอาซที่ ขึ้นโหม่ง คือเขาเนี่ยหลุดไปสองคนแต่ถึงบอลเนี่ยเขาลักคือสามารถที่จะโหม่งทำประตูเองได้นะครับแต่เขาเลือกที่จะโหม่งย้อนกลับมาเสาแรก ให้ซาดิโอมาเน่นะครับชาร์จจ่อๆเข้าไปเป็น สองศูนย์ นาทีที่สามสิบสี่ ก็ถือว่าเป็นลูก ขึ้นนำ สองศูนย์ ในช่วงเวลาที่เหมาะเจาะแล้วก็สองประตูที่ลิเวอร์พูลได้นะครับมันมาจากลูก set piece ซึ่งเป็นลูกเก่งของลิเวอร์พูลในฤดูกาลนี้ แล้วก็เป็นลูกที่เห็นการประสานงานของศูนย์หน้ากองหน้าตัวเก่าอย่างมาเน่แล้วก็ตัวใหม่ที่เพิ่งได้มาตอนตลาดหน้าหนาวอย่างลุยส์ดิอาซก็ชื่นใจนะครับ จบครึ่งแรกลิเวอร์พูลนำ สองศูนย์ นะครับครึ่งหลังลิเวอร์พูลก็มาพลาดนะครับจากอี อิบราฮิมาโกนาเต้เนี่ยสกัดลูกเปิดจากทางด้าน ขวาของ ราฟาซินวานะครับราฟาเอลราฟาเอลซินวาหรือเปล่ารู้ชื่อยาวๆนะครับ ซินวานั่นแหละนะครับเปิดมาทางกลับขวา คือโกนาเต้ใช้เท้าซ้ายสกัดนะครับแต่มันเตะไม่โดนบอลครับ กลายเป็นทางด้านของนูนเยสที่อยู่ใกล้ๆนะครับก็ ซัดโค้งย้อนมาเสาสองย้อนมาเสาแรกนะครับเพราะบอลมันถูกเปิดไปทางกลับขวาใช่ไหมพอโกนาเต้สกัดด้วยเท้าซ้ายพลาดบอลมันก็ไปถึงนูนเยสที่อยู่ด้านหลังก็ปั่นด้วยขวาโค้งอ้อมตัว ของโกนาเต้ผ่านมืออาริซอนก็เสียบเสาเข้าไปนะครับเป็นลูกตีไข่แตกในต้นครึ่งหลังคือ ถ้าใครดูช่วงนั้นนี่ก็อาจจะรู้สึกว่าแม่เจ้าถิ่นเริ่มมานะครับ แต่ถ้าเรามองบริบทจริงๆนะครับแม้ว่ามันจะมีบางช่วงบางตอนที่ลิเวอร์พูลเล่นด้วยความ คือต้องชมเจ้าบ้านเบนฟิก้านะครับบางช่วงก็สร้างความอึดอัดให้กับ ผู้มาเยือนอย่างหงแดงเหมือนกันแต่ก็ด้วยคุณภาพที่ลิเวอร์พูลก็เล่นด้วยความอดทนนะครับประตูที่เสียไป จะถามว่ามันเป็นความ รับผิดชอบส่วนบุคคลไหมก็มีส่วนแต่ก็ต้องโทษทั้งระบบอยู่ดีถ้าไปถาม เจ เค เจ เค ก็อาจจะโทษทั้งระบบเพราะว่าบอลมันถูกขึ้นมาทางด้านซ้ายของฝั่งของของลิเวอร์พูลนะครับไม่มีแอนดรูโรเบอร์สัน ฟานไดพยายามที่จะเข้าไปบล็อกก็ไม่ทันพอบอลมันผ่านมาหน้าปากประตูเนี่ยถ้าโกนาเต้เตะเตะติดบอลเตะโดนบอลมันก็อาจจะ อาจจะเคลียร์ได้แต่ทีนี้เตะวืด นะครับมันก็เลยเปิดโอกาสให้กับ คู่แข่งเขายิงจ่อๆเข้าไปนะครับ แต่หลังจากนั้นนะครับลิเวอร์พูลก็ สร้างสรรค์โอกาสนะครับแล้วก็พยายามที่จะเซตบอลบุกขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ สุดท้ายนะครับในช่วงก่อนจะหมด เวลานะครับนาทีที่แปดสิบเจ็ดลิเวอร์พูลก็ได้ลูกแทงจาก แนวลึกนะครับเรียกว่าแทงทะลุตามช่องของนาบีเกต้านะครับให้หลุยส์ดิอาซ หลุดเข้าไปแตะหนีผู้รักษาประตูเบนฟิก้าแล้วก็ยิงโล่งๆเข้าไปสามประตูต่อหนึ่งนาทีที่แปดสิบเจ็ด ในตลอดทั้งเกมนะครับผมก็นั่งดู มันมีช็อตที่ผู้เล่นของลิเวอร์พูลเล่นเกม open play สวยๆหลายจังหวะนะครับเช่น เกต้าแทงให้ ดิอาซหลุดไปยิงก่อนนั้นก็ติดเซฟนะครับมี เอ่อต้นเกมก็มีมาเน่นะครับตอกส้นให้ซาร่าเห็นภาษากายของซาร่าแล้วผมมีความสุขนะครับตอนต้นเกมใครได้ดูถ่ายทอดสดหรือใครได้ดูไฮไลท์ลองย้อนไปดูนะที่มาเน่ตอกส้นให้ซาร่าหลุดไปยิงแล้วติดเซฟอะ ซาร่าออกอาการ เสียใจแล้วคือแม้ว่าเขาจะเสียใจแต่รอยยิ้มของเขามัน มันบ่งบอกได้ว่าเขาไม่ได้มีความ กังวลอะไรเรื่องของ สัญญงสัญญาที่มีข่าวอยู่ตอนนี้นะครับดูสีหน้าแล้ว เดี๋ยวอีกหน่อยผมเชื่อว่าซาร่าน่าจะมีประตูนะครับเมื่อคืนนี้ก็ลงเล่นแต่ไม่มีประตูแต่ก็เราเห็นเห็นสีหน้าเห็นภาษากายแบบนี้ผมรู้สึก รู้สึกยิ้มตามแม้ว่าซาร่าจะพลาดอ่ะผมรู้เป็นความรู้สึกส่วนตัวที่ผมมาดูแค่ไฮไลท์นะ อ่ะไปดูสิบเอ็ดเวลตัวจริงของลิเวอร์พูลหน่อยเมื่อคืนนี้นะครับสามประสานแดนหน้าก็เป็นไปตามที่ผม วิเคราะห์ไปนะครับก็คือซาร่ามาเน่แล้วก็หลุยส์ดิอาซทางด้านซ้ายไม่มีอะไรพลิกโผนะครับ ส่วนกองกลางเนี่ยก็มีเปลี่ยนแค่ นาบีเกต้าลงไปเล่นเป็นตัวจริงนะครับผมคาดการณ์ว่าน่าจะเป็นกัปตันเฮนโดแต่ก็คิดไว้อยู่แล้วแหละว่า เจ เค อาจจะพักเฮนเดอร์สันเพราะว่าก็เล่นมานะครับทีมชาติก็ไปเล่นแล้วก็ระยะหลังก็เล่นแล้วเดี๋ยวมีเกมกับแมนซิตี้อีกใช่ไหมครับก็ออกสตาร์ทด้วยฟาบินโญเตียโกคันทาร่าแล้วก็นาบีเกต้านะครับแล้วเกต้าก็มีแอสซิสต์ด้วยนะครับ ส่วนแดนหลังเนี่ยก็เป็นไปตามคาด นะครับมีเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนที่ ผมฟันธงผมวิเคราะห์ไปว่ามันสองจิตสองใจคืออาจจะลงหรืออาจจะไม่ได้ลงแต่สุดท้าย เจ เค ก็เอาลงนะครับแล้วก็โกนาเต้อีกหนึ่งคนที่ลงแทนเชลมาติฟตามคาดเลยและทำประตูขึ้นนำ หนึ่งศูนย์ ด้วย ก็ถือว่ายอดเยี่ยมนะครับนี่คือสิบเอ็ดผู้เล่นตัวจริงนะครับก่อนที่ พอผ่านหนึ่งชั่วโมงของเกมนะครับ เจ เค ก็เริ่มทยอยเปลี่ยนตัวนะครับอย่างเช่นเอาซาดิโอมาเน่ ถอดออกนะครับเอาโรเบโต ฟิมิโนลงมานะครับ แล้วก็เอา เตียโกโชต้านะครับลงมาเล่นแทนเตียโกคันทาร่านะครับ แล้วก็รวมถึงเอาเข้าไปครับ เอาเตียโกโชต้ามาแทนซาร่านะครับแล้วก็เอา จอร์แดนเฮนเดอร์สันนะครับลงมาเล่นแทนเตียโกคันทาร่าในช่วงครึ่งชั่วโมงของเกมนะครับเปลี่ยนพร้อมกันสามคน นะครับมีฟิมิโนโชต้าเฮนโดลงมาแล้วก็เอาซาร่ามาเน่ออก แล้วก็เอา เอ่อเตียโกคันทาร่าในกองกลางออกนะครับส่วนช่วงท้ายเกมนะครับ เจ เค ก็เอาโจโกเมสลงมานะครับเอาเทนอเล็กซานเดอร์อาโนออกไปเอานาบีเกต้าออกเอาเจมิเนอร์ออกไปก็เปลี่ยนตัวสองรอบนะครับรอบแรกสามคนรอบที่สองอีกสองคน ก็เป็นการเซฟ ซาร่ามาเน่แน่นอนนะครับ เจ เค ต้องการให้ฟิตที่สุดกับเกมที่จะไปเยือน แมนซิตี้ในวันอาทิตย์นี้นะครับแล้วก็ในช่วงนั้นเนี่ยลิเวอร์พูลยังนำอยู่สองประตูต่อหนึ่งนะครับ เจ เค ก็เอาฟิมิโน่กับ โชต้าลงมานะครับดีอาร์ตก็อยู่ที่เดิม ฟิมิโน่ก็เล่นตรงกลางไปโชต้าก็เล่นทางขวาไปส่วนเฮนเดอร์สันก็ลงมาเล่นแทนเตียโก้คันทาร่านะครับ อ่าก็ไม่ไม่ไม่มีปัญหาอะไรนะครับขยับ ทางด้านของ นาบีเกต้าไปเล่นทางขึ้นทางด้านซ้ายบ้างสลับกันไปสลับกันมานะครับก่อนที่เกต้าก็จะมีแอสซิสต์ด้วยนะครับแล้วก็โดนถอดในช่วงท้ายเกม ส่วนตัวสำรองคนอื่นๆที่ไม่ได้ใช้เนี่ยนะครับก็มีอย่างเช่นอเล็กซ์ ออริเชมเบอร์เลน เคอร์ติส โจน มินามิโนะ ชิมิกาส เจลมาติป คิวินเคเลเฮอร์ ฮาวิเอเรียตนะครับที่อยู่ในซุ้มมานั่งสำรองและไม่ได้ถูกส่งลงสนาม นะครับอ่ะก็เป็น ผลการแข่งขันที่ผมไม่รู้ว่าผมจะ ตัดเกรดยังไงแต่เอาเป็นว่าไม่ได้ดูถ่ายทอดสดก็ขออนุญาตไม่ตัดเกรดแล้วกันนะครับแต่ดูจาก สถิติหลังเกมนะครับดูจากสถิติหลังเกมดูจาก ผลการแข่งขันนะครับลิเวอร์พูลก็ ถือว่าทำได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับสถิติหลังเกมเนี่ยลิเวอร์พูลยิงสิบเจ็ดเข้ากรอบไปแปด นะครับ ครองบอลมากกว่า หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับความแม่นยำในการจ่ายบอลแปดสิบเจ็ด แล้วก็จังหวะฟาวฟาวไปเจ็ดโดนไปหนึ่งเหลืองจากเตียโก้คันทาร่านะครับเตะมุมได้ไปหกครั้งได้มาหนึ่งประตูด้วยจาก โกนาเต้ นะครับแล้วก็ปล่อยให้เจ้าบ้านเฟนฟิก้าเนี่ยมีโอกาสยิงเก้าครั้งแต่ก็ตรงกรอบแค่สามครั้งก็เท่ากับว่า ภาพรวมนะครับลิเวอร์พูลก็ดีขึ้นจาก จากเกมกับวัตฟอร์ดเพราะว่าวัตฟอร์ดเนี่ยได้ยิงไป ยี่สิบ ยี่สิบหรือยี่สิบเอ็ดเนี่ยได้มันเข้ากรอบแค่สามยังโชคดีที่ว่ามันคม นะครับ ส่วนของซิตี้เองนะครับสถิติหลังเกมเนี่ยถามว่าได้เปรียบเยอะไหม ถ้าเทียบกับโอกาสของแอตมาดริดที่ไม่ได้ยิงเลยก็ต้องบอกว่าแอตมาดริดเป็นทีมที่ตั้งรับลึกและแน่นมากนะครับทำให้ แมนซิตี้เองเนี่ยก็สร้างสรรค์โอกาสในการเข้าทำ จะจะแจ้งแจ้งเนี่ยไม่ค่อยได้เหมือนกันซึ่งนี่อาจจะเป็นปัญหาในนัดที่สองนะ นะครับซึ่งเป๊ปกับลูกทีมเขาต้องไปแก้แก้มือแก้ลำตรงนี้เชื่อว่าความได้เปรียบนะอยู่ในมือของซิตี้แน่นะครับแต่เกมนัดที่สองอย่างที่ผมบอกนะครับพอย้ายไปเล่นที่บ้านของแอตมาดริดเนี่ยมันก็อาจจะมีอะไรที่พิเศษกว่าเกมนัดแรกนะครับ สถิติหลังเกมระบุไว้นะครับแมนซิตี้ยิงสิบห้าเข้ากรอบไปแค่สอง นะครับเข้ากรอบไปแค่สองนะครับซึ่งคุณภาพระดับซิตี้เนี่ยต้องบอกว่ามันต่ำกว่ามาตรฐาน และโชคดีที่หนึ่งในสองมันเป็นประตูจากเควินเดอบรอยน์นะครับ ส่วนแอตมาดริดไม่ได้ยิงเลยสักครั้งเดียวนะครับครองบอลซิตี้ก็มากกว่าเจ็ดสิบเอ็ด ความแม่นยำในการจ่ายบอลก็แปดสิบ นะครับแล้วก็จังหวะการฟาวเนี่ยซิตี้ฟาวแปดโดนไปสองเหลืองนะครับแล้วก็ฝั่งแอตมาดริดฟาวสิบสามโดนไปสามใบเหลืองแล้วเตะมุมเป็นฝั่งซิตี้ได้เตะอยู่ข้างเดียวเก้าครั้งนะครับส่วนแอตมาดริดไม่ได้เตะมุมเลยเมื่อคืนนี้ มันก็เป็นอะไรที่ ผิดคาดในเรื่องของแอตมาดริดที่มาแบบโอ้โห กลัวอะไรขนาดนั้นหรือว่ามันเป็นสไตล์เป็นแท็กติกของดิเอโก้ซิเมโอเน่ที่ใส่ลงไปใน ผู้เล่นของแอตมาดริดอยู่แล้วมันก็เลยออกมารูปแบบนี้นะครับเออก็แปลกใจเหมือนกันเนาะเอาละนะครับยังไงเสียลิเวอร์พูลกับแมนซิตี้นะครับก็มีโอกาสที่จะเข้ารอบรองชนะเลิศ ค่อนข้างสูงนะครับโดยเฉพาะลิเวอร์พูลที่ตุนสกอร์เอาไว้ได้ความห่างสองลูกนะครับนัดที่สอง ถ้าแพ้ลูกเดียวยังเข้ารอบนะครับเหมือนเกมที่เจอกับอินเตอร์เป๊ะเลยนะครับมีมีเงื่อนไขว่าแพ้ลูกเดียวยังเข้ารอบสำหรับลิเวอร์พูลถ้าแพ้สองลูกขึ้นไปก็สกอร์จะเท่ากัน ก็ต้องต่อเวลาพิเศษ นะครับแต่ถ้าแพ้สามลูกขึ้นไปตกรอบนะครับเนี่ยเรามองอย่างนี้ถ้า ดูฟอร์มในฤดูกาลนี้ของลิเวอร์พูลที่จะมาแพ้ความห่างสามลูกเนี่ย ก็ต้องบอกว่าถ้าไม่ได้พูดเข้าข้างตัวเองนะดูจากสถิตินะครับลิเวอร์พูลแพ้ในฤดูกาลนี้คือแพ้ใครครับแพ้เวสต์แฮมในลีก สองสาม แพ้เลสเตอร์ในลีก หนึ่งศูนย์ แล้วก็เพิ่งจะมาแพ้อินเตอร์ รอบสิบหกทีมเลกสองอีก หนึ่งศูนย์ เห็นไหมครับแพ้ด้วยความห่างที่ ไม่เคยเกินสองลูกเลยคือลูกเดียวลูกเดียวตลอด ถ้าดูจากสถิติตรงนี้ก็เชื่อว่าลิเวอร์พูลจะเข้ารอบรองชนะเลิศไปรอพบผู้ชนะระหว่างบียาร์เรอัลกับเสือใต้ไบเยิร์นมิวนิกที่จะเล่นคืนนี้ตอนตีสองนะครับส่วนแมนซิตี้ ลูกเดียวก็ยังได้เปรียบนะครับแต่ไปเล่นที่บ้านของแอตมาดริดอย่างที่ผมบอกนะครับถ้าแพ้หนึ่งลูกก็จะต้องต่อเวลาเพราะว่าสกอร์เอาสกอร์มารวมเพราะว่าไม่มีกฎ away goal แล้วนะครับแต่ถ้าซิตี้บุกไปชนะได้อีกก็ ย้ำแค้นแล้วก็เข้ารอบหล่อๆสวยๆนะครับก็จะไปรอพบผู้ชนะระหว่างเชลซีกับเรอัลมาดริดต่อไปซึ่งจะเล่นคืนนี้เช่นกัน นะครับส่วน คืนนี้สองคู่นะครับเชลซีกับมาดริดผมฟันธงไปแล้วให้ สองสอง ส่วนบียาร์เรอัลกับบาเยิร์นผมก็ฟันธงไปแล้วให้ หนึ่งหนึ่ง นะครับเมื่อวานนี้ก็พูดไปแล้ว ส่วนฟุตบอลพรีเมียร์ลีกเนี่ยมีอีกหนึ่งคู่นะครับแข่งคืนนี้เหมือนกันแข่งตีหนึ่งครึ่งเป็นเบอร์ลี่กับเอเวอร์ตัน นะครับเป็นทีมหนีตายซึ่งก็ต้องบอกว่า ไม่รู้จะไม่รู้จะวิเคราะห์ยังไงนะครับไม่รู้จะวิเคราะห์ยังไงเอาเป็นว่า ผมให้โอกาสที่จะจบเสมอกันเนี่ยค่อนข้างสูงนะครับค่อนข้างสูงแต่ดูจาก แนวโน้มดูจากโอกาสดูศักยภาพผมเชื่อว่าถ้า กองหลังของเอเวอร์ตันไม่รั่วไม่เสียประตูง่ายๆนะครับก็น่าจะแบ่งแต้มกับเบอร์ลี่ได้นะครับดีไม่ดีก็อาจจะบุกไปเอาชนะสามแต้มซึ่งถ้า เอเวอร์ตันชนะได้จะทำให้สถานการณ์ในช่วงลุ้นหนีตกชั้นเนี่ยมันดู มันดูเริ่มเริ่มเห็นเค้าลางชัดมากขึ้นว่าสามทีมที่ตกชั้นจะมีใครบ้างแต่ถ้าเกิดเบอร์ลี่ชนะโอเคครับทีนี้แหละเอเวอร์ตันก็จะเดือดร้อนไปด้วยเพราะว่าท็อฟฟี่เนี่ยอยู่อันดับสิบเจ็ดซึ่งเป็นอันดับสุดท้ายที่จะอยู่รอดปลอดภัยนะครับอ่ะคุยหลังเกมแล้วก็ตามประสาคอลูกหนังวันนี้ก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดมินด้วยนะครับในช่วง กลางสัปดาห์แบบนี้แล้วเดี๋ยววัน หลังจากผ่านโปรแกรมคืนนี้ไปนะครับเราก็จะเข้าสู่โหมดการโหมโรงฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษโดยเฉพาะคู่ลุ้นแชมป์ระหว่างแมนเชสเตอร์ซิตี้กับลิเวอร์พูลที่เอติฮัดตีสองไม่ใช่สี่ทุ่มครึ่งนะครับตามเวลาในประเทศไทยวันอาทิตย์ที่สิบเมษายนก่อนสงกรานต์ฝ่ายสีฟ้าจะได้ยิ้มหรือฝ่ายสีแดงจะได้เฮเดี๋ยวมาลุ้นกันครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมแล้วก็ให้การสนับสนุนพ่ออุ้ม Football Life ด้วยดีมาโดยตลอดพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ